ครับ พามาเปลี่ยนเบรกหน้าเวฟร้อย อันดับแรกครับ
ใช่ครับบอกยันยังมันว่าอีสานมึงอยู่เนี่ยเขา
ใช้ยัง
เขาคือสิได้เงินแล้วเนาะเพราะว่ากูคือบ่ได้มึงก็เดียวนะ
ได้ห้ายัง ถอดปั๊มออกครับ โอ้เหลือแต่นั่นเลยนี่เหลือแต่เหล็กแล้วใช้เจียวได้ไหนอันนี้เป็นน็อตน็อตอิหยังสั่ง
มาคันปั๊มคัน
เจ้าคือบ่นั่นขัน
ติด
อันนี้มันได้ใส่
คือบ่อั่นปากนั่น
อันนี้มันใส่ใส่ขันหางปลาเวลาเคียงสูมันสิหัก
สายมันสิขาดอะ
ขันหาบอกคือกัน
หาปากขัน
บอกว่าไงไม่แปลก
ดูครับ
บอกว่าเปลี่ยนเลยอืม
บ่เหลือแล้วครับนี่นี่นี่ผ้าเบรกเบิดขี่มาเมื่อกี้ฮ้อนวือๆเลยครับ
ครับ
เออก็บ่ขายตัวนี้ออกก่อนเว้ยจั่งค่อยขันนั่นออกเออมันสิมาจับหมุนทางนอกสายนี่ขาดซะแล้วเอ้า <laughs> ช่างก็มือสั่นโอ้ยคือจั่งถอนไปแล้วอะความรู้ครับเอาไว้ถ้าเฮ็ดเฮ็ดเองนะครับการเปลี่ยนก็เปลี่ยนจั่งใดพอได้เฮ็ดเองอย่าให้เบรกติดเด้อ
มันสิติดหน่อยนี่ไปกำเบียกซะละ
บ่ทันกำ
โอ้
นี่ครับ ดันขึ้นครับ ซ้ายซ้ายซ้ายพับ มันขึ้นบ่น่ะ ดัน ดันเบรกขึ้นนะ
อืม
ใจเย็น <laughs> ฟาดปากของ คือบ่เนาะสร้างนี่เนาะ